อาตมาก็นะพระมหากิติพงศ์กิติปัญโยนะสอบได้เปรียญธรรม8ประโยคเมื่อปีการศึกษาเนี้ยแหละนะ วันนี้ก็เป็นงานฉลองเปรียญของสำนักเรียนวัดชัยฉิมพี จะจัดพิธี31 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันที่ทำบุญให้กับอดีตเจ้าวาดแล้วก็ เป็นวันที่มอบทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรที่สอบได้เปรียญ แล้วก็นักธรรม แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนด้วยนักเรียนโรงเรียนใช่ทีนี้ก็ การเรียนบาลีเนี่ยก็จะ ประโยค2ประโยค9เนี่ย ก็ จะเป็นการเรียนของ ทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุสามเณร การ คือการบาลีเนี่ยมันก็ต้องประกอบด้วยความวิริยะอุตสาหะโยมนะวิริยะอุตสาหะ ความตั้งใจจริงใช่ ขยันหมั่นเพียรในการท่องตำรับตำรา จะ แล้วก็ แล้วถามว่าจบประโยค9เนี่ย เรามีวุฒิทางโลกไหมมีนะโยมประโยค9เทียบเท่าปริญญาบัตรทุกปีทุกประการคือปริญญาตรีสามารถที่เอาไปต่อ ทางโลก ปริญญาโทได้เลย ใช่ ก็ วันนี้ก็เป็น วันทำบุญฉลองเปรียญให้กับของทางสำนักนะ ญาติโยมก็มาแสดงมุทิตาสักการะใช่แล้วพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ก็มาฉันพระทานเช้าแล้วก็มาเจริญพุทธมนต์ แล้วก็เดี๋ยวประมาณ 9 นาฬิกาก็จะเป็นการประกอบพิธี มอบทุนการศึกษาโดยพระเดชพระคุณพระ พรหมโมลี แม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าวาดวัดปากน้ำ ก็จะมา มอบทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณร ก็ประมาณนี้กิจกรรมวันนี้คร่าวๆเสร็จแล้วก็จะมีการถวายพระทหารเพล พระทหารเพลกับพระภิกษุสามเณรทุกรูปเสร็จแล้วก็ ให้พรเสร็จก็เสร็จพิธี ใช่โยม